สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องเล่น DVD AJ ครับ รุ่น PCD 9 นะครับเปิดเครื่องไปแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นแผ่นแรกกันดูเลยครับ แผ่นแรกก็เป็น CD Audio ใส่เข้าไปครับ เดี๋ยว นะครับกำลังอ่านแทนครับ เดี๋ยวผมจะปิด เสียงก่อนนะครับ มันจะติดลิขสิทธิ์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมสต็อปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบแผ่น ที่2นะครับ เป็นแผ่น MP3 นะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่น MP3 นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ กำลังอ่านแผ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดเสียงนะครับ มันจะติดลิขสิทธิ์ นะครับ แต่โชว์ เพลงก็เป็นภาษาขีด นิดหน่อย นะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นแผ่นต่อไปเป็นแผ่น VCD นะครับ อันนี้เป็น VCD คาราโอเกะนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาลองเทสเมนู PBC ครับ โอเค เทสเมนู PBC อันนี้ผมจะกดเมนูนะครับ เมนู นะครับ
คำเตือน ผู้ใดใครที่ทำปลอม CD VCD ชุดนี้จะหายนะ ครอบครัวจะถึงกับวิบัติ แต่ถ้าใครซื้อของแท้ขอให้ครอบครัว
ก็ทีนี้ผมจะไปทดสอบ PBC Playback Control
พบแต่ความเจริญ รุ่ง สืบไป
ทีนี้ เป็นปิดเสียงครับติดลิขสิทธิ์นะครับก็ มันจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นแผ่นนะครับแผ่นหนังนะครับแผ่น VCD หนังไม่ใช่คาราโอเกะครับ อันนี้ก็เป็น Tom and Jerry โชว์นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็น นี่เป็น VCD แผ่น2แผ่นทุกเรื่องครับ เดี๋ยว ผมจะลอง ใส่แผ่นเข้าไปครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงนะครับ โอเคเดี๋ยวผม มีรีโมทด้วยครับ เดี๋ยวผมจะ stop นะครับ แผ่นออก ทีนี้เราจะมาลอง นะครับ เล่น นี่ครับ แผ่น DVD นะครับแผ่น ผีนะครับ น่าจะเป็นแผ่น เขาเรียกว่าแผ่นละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวผมจะลองชมภาพยนตร์ครับ กดไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น หนัง ขนาดนะครับ35 มิลลิเมตรนะครับ
มีแฟนหรือยัง
ยังไม่มี
มีแล้วค่ะ
ไม่มีโอ้ยยังไม่มีครับยังครับ
ถามแรงค่ะมีก็ดีสิคะ
มัน
ผมมีเมียแล้วครับ
โหพี่
อันนี้ครับเป็นมาหนังเป็น
โสด
อัดมานะครับ ทีนี้ผมจะมาลองเล่นแผ่นแท้ๆนะครับ แผ่น DVD แท้นะครับ เป็นแผ่นของแท้นะครับ ใส่เข้าไป DVD นะครับ เดี๋ยวผมจะชม เดี๋ยว โอเค อันนี้ก็เป็นหนังรวมนะครับ เป็นหนังรวม ทีนี้ผมกดปุ่ม stop ที่ตัวเครื่องนะครับ หรือไม่ก็รีโมทก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเอาแผ่นออก โอเค ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดี